กันต่อนะครับยกที่ 3 ในช่วงพักยกนี่จ่าตู้บอกแล้วนะครับว่าออกอาวุธให้มากกว่านี้นะครับต้องเดินเบียดให้เร็ว ดูโอ้โหสเต็ปขาเอเลียสมีลูกถีบสกัดเอาไว้นะครับ โตโยต้าก็มีแข้งขวาแล้วครับดูว่าเตะขวาต่อยขวามาดูวงในเอาจับได้ตีนะครับล็อกโอ้โหพยายามจะตีสู้เหมือนกันนะครับเอเลียสไม่ยอมครับ
แกว่องไวดีนะครับอีเลียสครับแต่ว่าเนี่ยครับอาวุธมวยครับเนี่ยตีน้ำน้ำเนื้อเนื้อเลยครับโตโยต้าครับ
เบียดเข้ามาต่อครับโตโยต้า แข้งขวาไม่ถึงครับ อิเลสมีหมัด1 2 3เอาแล้วครับโตโยต้าคว้าคอได้กระทุ้งไหมไม่จังหวะไม่มีครับแต่งตัวนานไปนิดนึงหักทิ้งลงไปก่อนครับ
เอาละครับเกมก็เริ่มจะสนุกมากขึ้นแล้วนะครับทั้งคู่นี่เริ่มจะเปิดเกมกันเต็มตัวแล้วโอ้โหแข้งซ้ายเอาละครับมีโต้มีเถียงนะครับไม่ยอมนะครับไม่ยอมให้โตโยต้านี่ออกแข้งฝ่ายเดียวแล้วตอนนี้
อิเลสครับแข้งซ้ายใช้ความเร็วครับ สไตล์คิกบ็อกซิ่งแหละครับเนี่ยครับโอ้โหแต่แข้งขวาของโตโยต้าครับ ก็สังเกตแล้วครับลำหักลำโค่นครับแต่ละทีนี่ทางด้านของโตโยต้านี่ดูดีแล้วครับเอเลสนี่มีความเร็วครับนี่ครับแข้งขวา ของโตโยต้าเอเลสก็โต้ซ้ายคืนมาโอ้ยโดนปลายหมัดครับแม่
ยก1ยก2นี่เร็วอย่างเดียวครับแต่ยก3นี่เร็ว2อย่างแล้วครับ ออกรวดเร็วด้วยแล้วก็ออกอาวุธด้วยนะครับอีเลียสครับนี่ครับแข้งขวาเตะซะเลยครับ
ดูว่าแข้งซ้ายก็เริ่มทำงานได้ดีนะครับแต่วงในพอจับได้เอาเดี่ยวลงมาเด้งตี ตีโอ้โหเรียกว่าวงในนี่ชัดเจนครับโตโยต้าได้เปรียบแน่เอเลสไม่สนนะครับมีแข้งซ้ายนี่ก็เริ่มจะทำสวยๆนี่แหละครับแม่นด้วยนะครับออกแรงด้วยครับ
แข้งซ้ายของเอเลียสนี่ถือว่าใช้ได้ครับ แต่ว่าที่ขาดไปคือน้ำหนักแล้วครับมีความเร็วครับ ลองดูครับทางด้านของโตโยต้านี่เปิดเกมเดินชนไม่หยุดแล้วครับแต่ว่ายังเดินไม่เร็วนะครับไปเรื่อยๆไปเนิบๆไปตามเกมตามแผนของตัวเองที่วางเอาไว้แหละครับ
โตโยต้าไม่เร่งก็จริงนะครับแต่อย่างเดียวที่อยากจะขอเลยครับอย่าชะล่าใจไปนะครับ อย่าชะล่าใจไปนะครับดูครับ อีเลียสเองเริ่มจะยกระดับความมั่นใจของตัวเองขึ้นมาตามลำดับครับ
เอาละครับแข้งซ้ายนี่เริ่มทำงานได้ดีนะครับเอเลียสโตโยต้าก็มีแข้งขวาตอนนี้เริ่มจะขยับเข้าหาบ้างเหมือนกันอ้าวถอยครับพอโดนชิงเดินเข้าไปนี่ต้องถอย ถ้ามีแข้งซ้ายนี่คอยสาดเป็นระยะโอ้โหโตโยต้าก็มีแข้งขวาโต้คืนครับ
เดินโอ้ยแม่เดินเพลินครับเอเลียสครับโดนหมัดขวาเข้าไปครับ อ้าวซ้ายคืนมาเหมือนกันเอาแล้วครับต่างคนต่างโดน
เอาละครับคู่นี้นี่กลายเป็นของดีแล้วนะครับซ้ายกับขวาเตะซ้ายต่อยซ้ายก็เตะขวาต่อยขวาครับใครจะแม่นกว่ากันดูว่าเอเลสนี่ยิ่งชกยิ่งมั่นใจนะครับไม่กลัวแล้วครับมากขึ้นนะครับซ้ายกับขวา โตโยต้านี่ก็เตะขวาต่อยขวาเอเลสนี่ก็เตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับยังคงเหมือนเดิมโตโยต้าเป็นฝ่ายเปิดเกมเข้าหาครับเอเลสก็ขยับหลอกล่อโอ้โหแต่โดนแข้งขวาไป2ดอกนะครับในช่วงต้นยกดูวงใน บิดตี ปั้มตีนะครับโอ้แต่เอเลียสก็จะมีสู้เหมือนกันแต่ว่าหลักเหลี่ยมนี่แหละครับเป็นรองนะครับโดนบิดเหลี่ยมล้มกิ้งลงไปครับ
ว่ากันต่อครับโอ้โหแป๊บเดียวยกที่4ซะแล้วครับ โตโยต้าเดินลุยครับไปปลายเท้านะครับแหม อีเลสแกว่องไวครับ แต่ว่าเนี่ยครับ จังหวะออกอาวุธยังดูไม่เต็มคำเท่าไหร่ครับแต่โตโยต้านี่แกเต็มคำมากกว่าครับ
ดูว่าวงในพยายามจะเบียดจะปล้ำตีก็ยังไม่ได้น้ำได้เนื้อเท่าไหร่นะครับโตโยต้าพอเอเลียสนี่ไม่ยอมเป็นเป้านิ่งโอ้โหโดนแข้งขวานี่เอาโอ้โหนี่แหละครับ
โอ้ดูแผ่นหลังครับพี่อาลีครับ แม่ แดงเป็นจุดๆครับ พิษของแข้งแล้วครับ โตโยต้าจะปิดเกมเลยหรือเปล่าครับยกที่4ครับพยายามเดินไล่ต้อนเข้าไปแต่ว่ายังเขมือบไม่ได้นะครับ
โอ้โดนแข้งไปเยอะเหลือเกินนะครับทางซ้ายทางขวาเอาแล้วครับเริ่มจะออกแข้งสู้แล้วก็มีหมัดนี่คอยบวกครับเอเลียส ขยับเข้าไปโตโยต้านี่ดูว่าจับมั่นใจแล้วตอนนี้ไม่รีบร้อนนะครับออกเนื้อเนื้อเน้นๆเอเลียสขยับหลอกนะครับ ดูนะครับขยับหลอกซ้าย
โอ้ขยับแล้วเตะก่อนด้วยนะครับจังหวะเมื่อสักครู่ครับแต่โตโยต้าเองก็โต้คืนเหมือนกันครับ หมัดซ้ายครับหมัดซ้ายแล้วขวาครับโตโยต้าเตะหลุดแต่เนี่ยมีขวาตรงๆครับ
ซ้ายนี่เตะสวยนะครับเอเลียสแต่ว่าไม่ขยันเท่าที่ควรนะครับ ดูเชิงเยอะไปหน่อยปล่อยโตโยต้าเบียดเข้าไปออกแข้งขวา เอเลียสขยับหลอกแล้วก็มีแข้งซ้ายแล้วก็มีหมัดซ้ายเนี่ยต่อยแม่นครับ
ต้องชมน้องเขาเองน้องเขาไม่กล้าได้ ผมชมเองโอเค
โตโยต้าขยับเอเลียสก็มีคูเหมือนกัน ดูนะครับว่าเตะซ้ายต่อยซ้ายไม่รีบร้อนโอ้โหแต่แต่ละดอกตอนนี้แข้งขวานี่ออกเข้าไปนี่เต็มใช้โค้งแล้วครับดอกนี้ต้องถอยร่นไปเลยครับเอเลียส
จุกไหม จุกไหมจุกไม่จุกครับ จุกไม่จุกไม่รู้ครับแต่ทนได้ครับอ้าวเตะหลุดแล้วดูครับจังหวะหลบจังหวะนี้ครับแม่ สารวันย่อเลยครับไม่ได้เตี้ยลงนะ ยังไงครับโตโยต้าครับแข้งขวาโดนไปปลายนะครับ เอ๊นี่เอเลียสครับโอ้ยพอเจอแข้งขวาแข้งนี้เข้าไปครับสายหัวบอกว่าเฉยๆครับเฉยๆหนักกว่าโตโยต้าก็เจอมาแล้วครับ เนี่ยพยายามเอานวมมาตบกาดของโตโยต้าด้วยนะครับเอเลียสครับแม่ร้ายจริงๆครับหมดยก4
เอาละครับยกสุดท้ายนะครับจาตู้บอกให้เร่งเกมต้องน็อกให้ได้นะครับ โอ้โหเอาละครับออกแข้งขวาจับไหนนี่หักทิ้งเลยเอเลียสต้องถอยร่นนะครับตอนนี้ โดนเข้าไปนี่โอ้โหชายโครงนี่แดงไปหมดแล้วนะครับทั้งแผ่นหลังทั้งชายโครง ดูวงในตีเอาตีน็อกได้ไม่ได้ครับจาตู้บอกต้องน็อกให้ได้ครับยกนี้
มาถึงจุดนี้ต้องยอมรับเลยนะครับนักมวยฝรั่งเศสรายนี้นี่โอ้โห สู้ได้ดีเลยครับ สู้ได้ดีเลยแหละครับ
โอ้โห
เอา
โอ้โหอะไรครับอะไรกันเนี่ยโอ้โหเหลือเชื่อครับเสี่ยโบ๊ทถึงกับลุกครับ
โอ้ โห
เดี๋ยวดูไม่ทัน
ตะลึงเลยครับโอ้โห
เดี๋ยวขอภาพช้าดีกว่า
ช็อกโลกแล้วครับอย่างนี้ช็อกโลกครับ
ช็อกครับแบบนี้ช็อกครับโอ้โห
เฮ้ยโดนอะไรอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นครับ ภาพช้ามาด่วนๆ
โดนหมัดบวกครับบวกก็เต็มปลายคางเลยครับ
โอ้เสี่ยโบ๊ทงงเลยครับเหลือเชื่อครับ
ตอนนี้จ่าตู้กลับบ้านไปแล้วนะครับ <laughs> อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวดูภาพช้าครับ
โอ้โห นี่แหละศึกเพชรยินดี
ขอภาพช้าขึ้นจอเลยครับ
นี่แหละศึกเพชรยินดีครับโอ้โหนี่ครับเสี่ยโบ๊ทครับถึงกับตะลึงเลยครับน็อกกันได้ยังไงครับ
เดี๋ยวมีภาพช้าให้ดูนะครับ
โอ้โห
ก่อนชกนี่หลายคนบอกไม่ครบ5ยกด้วยซ้ำคู่นี้ครับ
ไม่ครบจริงๆ
ไม่ก็ อีเลสต้องเป็นคนแพ้สิ
ดูภาพช้านี่ดูกันชัดๆครับดูไปพร้อมๆกันว่าโดนอะไร โอ้โห หิรันม้วนแผ่นดินครับโอ้โห
ศอกกลับครับนี่โอ้โหสุดยอดนะครับสวยจริงๆครับดอกนี้
สุดๆครับ โอ้โห สุดๆครับดอกนี้ครับ เหลือรับประทานครับดูครับปั้งสมบูรณ์แบบจริงๆครับดอกนี้ โอ้โห 10,000 บาทจากเวทีราชดำเนินครับได้แน่นอนแล้วครับ
โอ้โหสุดยอดนะครับเหลือเชื่อจริงๆครับคู่นี้ดูครับจาตุนี่นั่งพูดไม่ออกเลยนะครับลุกขึ้นไม่ไหวแล้วครับตอนนี้ลูกพี่นะครับจาตุจะเป็นลมแล้วครับ จาตุบอกยกนี้ต้องน็อกให้ได้นะครับโอ้โหในที่สุดลูกน้องนี่มาพลาดโดนศอกกลับนะครับ น็อกเลยเอาแล้วครับจาตุ ลุกไม่ขึ้นแล้วครับลุกไม่ขึ้นเลยครับ